สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทัพช้างศึกไม่เปลี่ยนแผนชุดสองเตรียมเก็บตัวที่แคมป์บางบ่อพร้อมอุ่นเครื่องสองนัดตามเดิม นายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยความคืบหน้าการเก็บตัวผู้เล่นชุดสองของทีมชาติชุดเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทัพช้างศึกต้องเจอปัญหาปวดหัวเมื่อมีเจ้าหน้าที่ทีม สี่ คนและนักฟุตบอลอีก สอง คนจากทีมชุดแรกถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด ส่งผลให้ต้องสั่งหยุดฝึกซ้อมและกักตัวนักเตะที่เหลือภายในห้องพักตัวเองอย่างไรก็ตามสมาคมยังเดินหน้าตามแผนเดิมแต่จะต้องเปลี่ยนสถานที่เก็บตัวเพื่อความปลอดภัย ด้านเลขาธิการสมาคมเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องสถานที่ฝึกซ้อมของผู้เล่นชุดสองของทีมชาติจะไปเก็บตัวในรูปแบบปิดที่สนามฝึกซ้อมบุรีรัมย์เทรนนิ่งฟุตบอลแคมป์หรือแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการโดยมีส่วนโค้ชที่จะนำทีมฝึกซ้อม ทางสมาคมได้มอบหมายให้โค้ชฟิตเนสที่ไม่ได้เข้าแคมป์กับทีมชุดแรกเป็นคนนำทีมซ้อมพร้อมด้วยชิรากิโยเฮนักกายภาพและเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคของเยาวชนที่มีลายเส้นเป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อม ขณะเดียวกันยังยืนยันอีกว่ากำหนดเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ ยู เอ อี ยังคงเดิมโดยการเตรียมแผนเดินทางไป ยู เอ อี จะดูผลของการตรวจช่วงสัปดาห์นี้ก่อนถ้าต้องปรับก็คงเป็นแยกเป็นสองชุดแต่ให้แพทย์เป็นคนยืนยันว่าจะสรุปอย่างไรต่อไป หลังจากที่ฟีฟ่าได้ทำการเปิดเผยรายชื่อนักฟุตบอลจากทั่วโลกที่ลงเล่นทีมชาติครบหนึ่งร้อยนัดซึ่งทีมชาติไทยมีเพียงสามคนเท่านั้นที่ผ่านการรองรับอย่างเป็นทางการประกอบไปด้วยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ลงเล่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเกมตามมาด้วยทัชตะวันศรีปานหนึ่งร้อยสิบเกมและธีรศิลป์แดงดาลงเล่นหนึ่งร้อยเกม ล่าสุดดัสกรทองเหลาที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นฉลองครบหนึ่งร้อยนัดในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเคนยาเมื่อวันที่หกตุลาปีสองพันสิบเจ็ดกลับไม่มีชื่อจากการประกาศยืนยันของฟีฟ่าได้ออกมาเปิดเผยว่า ตัวเองไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นภูมิใจที่ได้ติดทีมชาติมากกว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้วซึ่งมันเป็นสถิติของแต่ละประเทศฟีฟ่าจะรับรองหรือไม่ยังไงไม่รู้ ผมรู้สึกดีใจที่สุดกับการที่ได้รับใช้ชาติในตัวผมสำหรับตัวผมภูมิใจมากในการรับใช้ทีมชาติหนึ่งร้อยนัด ต่อให้ไม่ถึงหนึ่งร้อยนัดผมก็ดีใจจริงๆผมอยู่กับฟุตบอลตลอดผมภูมิใจอยู่แล้ว นครปฐมยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพภายใต้การคุมทัพของธงชัยสุโกกีได้ทำการเปิดตัวอดิศรแดงเรืองกองกลางมากประสบการณ์จากหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมความพร้อมในการไล่ล่าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาลหน้า กองกลางวัย สามสิบสี่ ปีเป็นนักเตะใหม่รายที่ห้าของเสือป่าราชาที่ดึงตัวเข้ามาต่อจากกองนาทีชัยบุญมาสรัญยูบัวเนียมอัธพลชมมาลี และมาร์คเลสเตอร์บังโกปิเนดาหัวหอกอดีตทีมชาติเอลซัลวาดอร์ที่ทำการเปิดตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับอดิศรแดงเรืองเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพกับนครปฐมยูไนเต็ดก่อนย้ายไปอยู่กับชนะฮอร์นบิลสมุทรสงคราม เอฟ ซี การท่าเรือล่าสุดไปช่วยหนองบัวพิชยะคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกสองเลื่อนชั้นขึ้นสู่โตโยต้าไทยลีกได้สำเร็จ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวไทยลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม พบกับลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกสองดิวิชั่นหนึ่ง แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นจากการพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองก่อนที่เลสเตอร์จิ๋วจะต้องร่วงตกชั้นเป็นที่เรียบร้อย แมตช์ดังกล่าวเป็นเวทีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสองดิวิชั่นหนึ่งนัดสุดท้ายของฤดูกาล เลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบสาม เกมนี้ทัพจิ้งจอกสยามต้องการสามแต้มเท่านั้นเพื่อการันตีความอยู่รอด โดยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริง อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันปรากฏว่า เลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม พ่ายให้กับลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบสาม ไปศูนย์ประตูต่อสองร่วงตกชั้นสู่พรีเมียร์ลีกสองดิวิชั่นสองในฤดูกาลหน้าอย่างน่าเสียดายด้วยผลงานอันดับสิบสองแข่งยี่สิบสี่นัดมียี่สิบสองคะแนนตกชั้นไปพร้อมกับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับสุดท้าย ขณะที่แชมป์ประจำฤดูกาลนี้ตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ที่การันตีคว้าแชมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรถูกอากิระนิชิโนะเรียกติดทีมชาติไทยชุดเก็บตัวทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่ ยู เอ อี ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้